ถ้าคุณอยู่กับคนมั่งมี คุณจะถูกจุดให้สร้างฐานะมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีความฝัน คุณจะมีความฝันและไม่เลิกลาไปโดยง่าย ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีความรับผิดชอบในภาระหน้าที่ คุณจะถนอมวันเวลามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนที่มั่นคงในอุดมการณ์ คุณจะมองการไกลและมีความหวัง น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคน ที่จะผลักดันให้เราดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น เพราะบางคนก็คอยขัดขวางการเดินทางตามฝันของเรา หรือคอยฉุดรั้งเราไว้จากความสำเร็จ โดยที่เราไม่รู้ตัว